แบงค์ผมซื้อแว่นมาใหม่ผมอยากมาอวด
แว่นอะไรวะ
นี่เลยแว่นจาก
ขอดูหน่อย
Mataba Shop ผมไปซื้อมา นี่ผมเพื่อนลองไปใส่ดูนะ
ไหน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 
ลอง
เฮ้ยนี่มันใหญ่นะเพื่อน
ใหญ่เลยขอบแว่นหนาๆเลย
แล้วเราใส่มันจะหนักหัวไหมเนี่ย
มันไม่หนักหรอกเพราะมันทำมาจากไทเทเนียมไงไทเทเนียมอ่ะมันน้ำหนักเบากว่าโลหะเท่าตัวนึงอ่ะ แล้วเวลาใส่แว่นอ่ะสมมติใส่แว่นไปถ่ายทะเลเงี้ยถ้าโดนน้ำอ่ะปกติถ้าแว่นปกติมันจะแบบโดนกัดโดนก้อนละง่ายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไทเทเนียมใช่ป่ะไทเทเนียมมันจะโดนกัดยากมันจะแบบลอกง่ายเออลอกยากอะไรอย่างงี้
อืม ให้ผมขอลองใส่นะมันหนัก
ได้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  ไปมันจะไม่ค่อยหนักเห็นปะมันจะไม่ค่อยหนัก
เอ้ยเออว่ะมันไม่หนักนะแต่แบบ
เออ
รูปทรงมันดูใหญ่อยู่นะ
ใช่ใช่มันหนักแต่มันไม่หนักมันดูหนักแต่มันไม่หนักขนาดนั้นใช่
ใช่เออ ได้อยู่
แต่ปุ่มเห็นปุ่มข้างๆปะมันจะมีปุ่มสามปุ่ม
อ๋อนี่นะเออใช่
ปุ่มสามปุ่มฝั่งนี้เห็นป่ะเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อมีสองฝั่งเลย
เออถ้ากด
แล้วแต่สะดวกนะ
เออถ้ากดสองทีอ่ะมันจะหมายถึงว่า รับสายถ้า
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวผมลองก่อนนะ
เห็นป่ะคือถ้ากดสองทีคือรับสายใช่ไหมถ้ากดทีเดียวมันจะตัดสายไง ถ้าอยากฟังเพลงตอนขับรถหรือว่าจะวิ่งออกกำลังกายเพื่อนอยากใส่แว่นดำร้อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็ใส่ฟังเพลงได้
แปลกเลยอย่างเงี้ย
เออแบบแอคเลยเท่ๆเลยแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนลองเอาถอดแว่นมาใช่ไหม
เท่เลยนะเนี่ย
จริงๆอ่ะเพื่อนอาจจะสงสัยว่าไมค์อยู่ไหนเนี่ยไมค์ตรงนี้ข้างๆเห็นไหมข้างๆซ้ายเนี่ย ตรงนี้ก็มีลำโพง แล้วก็มีคลิปฝังไว้ว่าเออเราเป็นบลูทูธชื่ออะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างงี้แต่ผมแบบซื้อมาอันเดียวไงผมไม่คิดว่าเพื่อนอยากได้ราคาเริ่มต้นไม่กี่บาทเองผมว่าซื้อมาถูกๆก็ใส่ขับรถอันแบบไม่อันตรายด้วยขับมาเนี่ยขับมาเราไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบเนี่ยสมมติว่าผมขับรถใช่ไหมผมนั่งขับรถปุ๊บ
อืม
เพื่อนไม่ต้องมานั่งขับรถแบบมารับสายโทรศัพท์แล้วก็ต้องมองทางเนี่ยเพื่อนก็รับสายก็กดสองทีได้เลยอย่างนี้
อ๋อเพราะเรามานั่งรับสายแบบ
เออมันอันตรายเออใช่แค่นั้น
อันตรายใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าผมอยากได้เนี่ยผมต้องทำยังไงอะคุณ
ถ้าเพื่อนอยากได้หรออันนี้มัน น่าจะขายอยู่ใน Mataba Shop นะมีทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งอะไรพวกนี้ผมอวดเสร็จแล้วไม่มีอะไรอยากอวดเฉยๆ
แล้วถ้าใครอยากได้ครับใต้ตะกร้าคลิกเลยครับ